ตอนนี้ชุดเคลื่อนที่เร็วมาแล้วนะครับ ตอนนี้ชุดเคลื่อนที่เร็วมาแล้วนะครับ ชุดเคลื่อนที่เร็วกำลังมุ่งหน้าไป บริเวณ ถนนประชาสงเคราะห์นะครับแล้วก็มีการปะทะกับผู้ชุมนุม ด้านหน้าแฟลตดินแดงนะครับ ซึ่งตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับรวมตัวกันอยู่บริเวณ ด้านหน้าของแฟลตดินแดงนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณ ธนาคารออมสินฝั่งตรงข้ามแฟลตดินแดงนะครับแล้วก็มีการปะทะกันกับทางผู้ชุมนุมนะครับ
ได้ยินเสียง ยิงกระสุนยางเป็นระยะเป็นระยะนะครับ
1 2เตรียมขึ้นรถ กลับที่ตั้ง รถอยู่ไหน